แทคภรัณยูเล่นใหญ่ คัฟเวอร์เป็นลิเดีย ถามใครคือนางฟ้า ลูกโตมาเราอย่าให้ดู ความโป๊ะเท่ากับศูนย์ไปเลยจ้า เมื่อคุณพ่อยังหนุ่ม แทคภรัณยู เล่นใหญ่ สลัดผ้าใส่บิกินี่ เลียนแบบคุณแม่ยังสาว ลิเดียศรัณย์รัชต์ งานนี้ก็วัดกันไปเลยสิเออ สร้างความฮือฮาไม่น้อยเลยทีเดียว เมื่อดาราหนุ่ม แทคภรัณยู ปฏิบัติการแกงตัวเอง ด้วยการใส่ชุดว่ายน้ำโชว์หุ่นแบบดาราสาวๆ แถมยังมาโพสต์ถามแฟนๆ เพิ่มเติมด้วยว่า อยากให้ตนเองแกงชุดว่ายน้ำดาราหญิงคนไหน จะจัดแบบให้คนดูสำลักข้าว ก่อนที่ล่าสุดเมื่อวันที่ 8 มิถุนายน 2564 แทคภรัณยูจะเริ่มปฏิบัติการครั้งใหม่ ด้วยการใส่ชุดว่ายน้ำของลิเดียศรัณย์รัชต์ โพสต์ถ่ายรูปด้วยท่าทางและ inner แบบเดียวกันเป๊ะ พร้อมแคปชั่น เอาให้ชัด ใครสวยกว่าว่ามา ชุดนางจริงๆนะ นางส่งมา ต้องมีอยากได้บ้างละฮ่าฮ่าฮ่าครั้งหน้าเป็นใครติดตามเลยจ้า ช่วงแกงชุดว่ายน้ำดาราหญิง ใครอยากให้แกงใครบอก งานนี้ทำเอาแฟนๆฮากันสนั่น ก่อนที่แท็กจะจัดให้ลั่นอีกรอบ ด้วยการ cover เป็นลิเดียตอนโดดสระน้ำ แต่เจ้าตัวขอลงสระแบบปั๊มลมแทน ทุ่มสุดตัวจนแทบจะไถลไปกับพื้น บอกเลยว่าเหมือนเป๊ะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ